จะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว
ฉวางสวัสดีค่ะ วัดใจกันไปเลย อยู่ใต้ฝ่าอย่ากลัวฝนอยู่กลัวอย่างเดียวไฟช็อต อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะคนสุดท้ายแล้วเรียนกันตามตรงจริงๆแล้วมีภารกิจ ไม่ได้มาที่แรกนะคะแต่ เขาบอกว่าจุดวัดแพนาของการเลือกตั้งซ่อมเขตแปดอยู่ที่ฉวาง ถ้าไม่มาก็เสียดายจัง บวกกับว่า ลังจบเวทีที่หน้าบอน มีคนแล่งถึงจังหูพี่น้อง กันเลยต้องใช้เวทีนี้เช็คบินไปที่หลักคดีไปเลย ไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่ว่าเป็นใครจากไหนไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่ใช่คนก้าวร้าวพี่น้องแต่ก็ไม่เคยลบหน้าเผชิญหน้าตลอด วันนี้นะคะสิ่งที่อยากอีสื่อสารกับพี่น้องตรงๆเหลือเวลาอีกเจ็ดวันในสารภาพตรงๆไม่บอกใคร ใครไปแล่เวทีปลาไซผักเอิญคลอบหมดแล้วมั่งยกมือแลติ ยังมั่งเละ ไม่ได้แล่นะคะวันนี้ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนไม่ว่าใส่เสื้อสีอะไรไม่ว่าผู้สมัครไม้เหล็กไหนทุกคนยืนบนเวทีประกาศว่าทำเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชน แล้งแบบท่องจำแล้งแบบไม่อายปากแล้งแบบไร้จิตสำนึกที่รับผิดชอบกับประชาชนอย่างยิ่ง แต่ลิซ่าต้องแล้งแบบนี้พี่น้องมีเรื่องจริงเรื่องสำคัญที่ต้องเรียนให้กับพี่น้องฉวางและพี่น้องเขตแปดนครศรีธรรมราชทุกคนได้รับทราบว่าเหลือเจ็ดวันขณะนี้สถานการณ์ทางการเมืองที่เขาไม่เคยบอกเราตอนนี้เขาตกลงกันเสร็จแล้ว ตกลงกันเสร็จแล้วพี่น้องถ้าพรรคไหนสามารถที่จะได้ซ่อซอจากการเลือกตั้งซ่อมของนครศรีธรรมราชเขตแปดเข้าไปพรรคนั้นจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีเพิ่มหนึ่งเก้าอี้ ส่งเสียงดังๆเจ้าของอำนาจอยู่นี่มีสิทธิ์อะไรตัดสินใจแบบนั้น วันนี้เขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วเขาหุ้นกันแบบนี้เรียบร้อยแล้ว สาระสำคัญคือถ้าได้ซ่อซอเพิ่มเข้าไปหนึ่งคนและพรรคไหนสามารถโหวตพรบ Entertainment Complex อย่างเป็นเอกภาพพรรคนั้นจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งเก้าอี้แน่นอน เท่ากับอะไรวันนี้นี่คือสิ่งที่ต้องสื่อสารกับพี่น้องนครศรีธรรมราชอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าพี่น้องเลือกเบอร์ไหนที่ไม่ใช่เบอร์สามวันนี้ซอซอที่ได้เข้าไปทุกคนจะยกมือโหวตให้กับ Entertainment Complex เท่ากับว่าคนนครศรีธรรมราชยินดียินยอมให้เกิด Entertainment Complex พรบที่คิดมาไม่เซ็ตที่พรบที่คิดไม่ชัดเจนเร่งรัดในการที่ปล้ำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ เพราะถ้าพี่น้องเลือกไปแล้วทักทวงที่หลัง มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะคะเจ็ดวันที่เหลือคิดให้ดีๆตัดสินใจให้ดีๆว่าพี่น้องจะมอบเจตจำนงนี้ให้กับตัวแทนของท่านในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เข้าไปหรือไม่ ใครที่ยังลังเลวันนี้พี่น้องต้องแลงกันตรงๆมันคงมีประเทศไทยประเทศเดียวนี่แหละเวลาอีแลงกันถึงตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งใหญ่ที่สุดในฝ่ายบริหารของกระทรวงนั้นๆ ตกลงกันด้วยการแล่ว่าโอรสกันนี่ ใครมีซ่อซ้อมากว่าใครมีจำนวนในมือมากว่าคนนั้นเป็นรัฐมนตรีทางทางที่ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมันเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้เจตจำนงในการรับใช้ประชาชนมันเป็นตำแหน่งที่ต้องเอาความรู้ความสามารถเข้าไปผลักดันนโยบายแล้วใส่ตัดสินกันแค่ผิวเผินแบบนี้นี่แหละค่ะประเทศไทยเล่าในฐานะคนธรรมดาอย่าคิดว่าทำไรไม่ได้เราคือเจ้าของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่จะเข้าไป สั่งสอนคนพวกนี้ถ้าเราไม่เลือกนี่พี่น้องมันนี่ได้เป็นพลือรัฐมนตรี ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่พี่น้องแล้วนะพี่น้องอีเลือกใครตำแหน่งที่เราแล้งกันนี่คือตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่ว่านามูหลกเสื้อที่เพื่อนมากแล้วเลือกเข้าไปเป็นไม่ใช่พี่น้องรัฐมนตรี มันใหญ่มากว่านั้น แล้วใส่เราต้องเป็นนางรานให้คนที่ไม่มีความรู้ความสามารถให้คนที่ไม่มีเจตจำนงให้คนที่ไม่เคยถึงพูดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเข้าไปเป็นรัฐมนตรีอำนาจอยู่ในมือพวกเราแล้วพี่น้องเขตแปดนี่แหละค่ะ แล้วนิสัยที่เร่งรัด การ อนุมัติพรบต่างๆไม่ใช่แค่ Entertainment Complex มันจะเกิดขึ้นกับพรบ เอส อี ซี พรบ เอส อี ซี คือเขตปกครองพิเศษเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้วันนี้คือวันสุดท้ายที่รัฐบาลเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วกระบวนการหลังจากนี้คืออะไรนำข่าวสภาเร่งรัดโหวตและนำมาใช้จริงใจต้องเอาเรื่องนี้มาแลงกับพี่น้องเขตแปดเพราะว่ารายละเอียดในโครงการ เอส อี ซี เขาเร่งพื้นที่ช้างกลางไว้จำนวน สามพันห้าร้อย รายที่จะเปลี่ยนพื้นที่ช้างกลางให้เป็นเขตอุตสาหกรรมเขตอุตสาหกรรมพี่น้องอย่านึกนะว่าเออก็ดีแล้วมันได้เจริญเราได้รวยมั่งไม่ใช่ค่ะเขตอุตสาหกรรมนั่นคือโฟกัสคือนายทุนไม่ใช่โม่เล่าเขตอุตสาหกรรมจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งหลังจากนี้จะมีการทิ้งกากสารเคมี ขยะไม่โลเท่าไรที่จะเกิดขึ้นในอำเภอช้างกลางแล้วโลมาว่าอดีต ซอซอ เบอร์หนึ่งตอนนี้ละคือนายหน้าที่ควานหาที่ดิน สามพันห้าร้อย ลายเพื่ออียกมรดกยกพื้นที่ยกถูทองทิ้นเราให้กับนายทุนพี่น้อง พี่น้องต้องโลให้ทันนะวันนี้นะการเมืองมันไม่ใช่ว่าแค่ว่ามาเดินวัดดีข้อคะแนนแล้วเท่านั้นแล้วจบเบื้องหลังเข้าคุยกันผลประโยชน์มหาศาลและถ้าไม่มีเวทีพรรคประชาชนวันนี้ลิซ่าไม่ยืนแรงอยู่ตรงนี้มั่นใจเหลือเกินไม่มีใครเอาเรื่องจริงมาแลงกับพี่น้องแน่นอนค่ะ ใครมันอีห่านแรงในเรื่องจริงที่มันกระทบกับนายทุนไม่กี่คนยังโม่เล่าหรอกเลยพี่น้องลิซ่าเองดร.ณัฐเองกายเองโลกชาวบ้านธรรมดาลั่งพิงประชาชนไม่เคยที่จะดิวกับนายทุนคนไหน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตัดสินใจให้ดีๆอำนาจนี้อยู่ในมือพี่น้องประชาชนแล้วเจ็ดวัน สุดท้ายพี่น้องเหนื่อยเหนื่อยในที่นี้ไม่ใช่เหนื่อยเดินไปพบพี่น้องประชาชนไม่ใช่เหนื่อยเดินไปขอคะแนนเสียงแต่เหนื่อยที่จะต้องรับมือกับสารพัดกลยุทธ์วิธีวิชามารเยอะแยะมากมายพี่น้องมันมีคำพูดมากมายแม้กระทั่งว่าชอบนะผักนี้ชอบนะลิซ่าแรงแต่ว่าเลือกผักนี้ไม่ได้ แล้วชอบหรือลาวเลือกไม่ได้เราอีฟังเอาร้อยกันอย่างเดียวคะแนนไม่ได้เลยเออ แล้วมาถูกอาทิตย์ยืนตากฝนนี่แล้วแรงนี่เอาร้อยกันอย่างเดียวคะแนนไม่ได้เลยพันนี้ไม่ได้พี่น้องเข้าใจว่าพี่น้องนครศรีธรรมราชอาจจะเคยผิดหวังกับการเมืองกับนักการเมืองนะคะแต่ว่าพี่น้องท่องแท้มันไซแล้วไม่ดำท่องแท้นี่เวลาฝนตกฟ้าลั่นไม่ต้องแล่นพี่น้องมันพิสูจน์กันได้ไม่ยากว่าในทองแท้ในทองฉุบเพราะฉะนั้นขอโอกาสให้พวกเราสักครั้งให้ไปทำและจะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ที่ลิซ่ามาลาวสถานการณ์ความจริงการเมืองที่ไม่มีใครเคยแล้งกับพี่น้องแบบนี้ไม่ใช่รับบานถึงอืไม่เลือกแล้วไม่ว่าพรรคไหนนักการเมืองเบลอเหมือนกันเพ่ไม่ใช่อย่าออกตัวนะที่มาลาวลาวอันอย่าออกตัวนะลาวเพื่อให้เราได้รู้ทันว่านักการเมืองที่มาข้อเสียงประชาชนที่มาอ้างผลประโยชน์ประชาชนวันนี้มันมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่เบื้องหลังมากมายแล้วได้ข่าวว่านครศรีธรรมราชเจ็ดวันสุดท้ายราคากลางออกแล้ว ออกละไม่ราคากลางออกละไม่ขออยู่ที่หนึ่งพันบาท ใครได้แล้วบ้าง มีอดีตซ้อซ้อฐานหนึ่งนะคะแล้งว่าลิซ่าดอยขาคนคอนดูถูกหาว่าคนคอนโม ปล้ำไปย้อนฟังว่ามันมีประโยคไหนอะที่ดูถูกคนคอนแล้วพี่น้องโลไม้คนที่แล้งประโยคนี้คือใครคนที่สื่อเสียงเลิกตั้งแล้วโทกใบแดงใครกันแน่ที่ดูถูกคนคอน ใครกันแน่ที่คุณไม่เคยให้ความสำคัญให้ค่ากับศักดิ์ศรีพี่น้องประชาชนเบียร์ห้าร้อยคุณคิดว่าเซอร์เขาได้แล้วคุณมากล่าวหาว่าคนอื่นด้อยค่าแบบนี้ใครกันแน่ที่ด้อยค่าคนคอน แล้งกันให้ชัด กล้าหาญสมังเวทีปราศัยเปิดทุกเวทีข่าวออกไปทั่วประเทศกกตเขาตัดสินมาแล้วไม่เคยได้ยินคำข้อโทษของผู้สมัครจิตทุกใบแดงเลยอย่างน้อยๆคนที่อาสามาเป็นผู้แทนราษฎรมันต้องมีความรับผิดรับชอบกับประชาชนข้อโทษสักคำและผมจะทำไหมมันมีคำเยอะแยะมากมายว่าไปตาและวันนี้มาบอกว่าเหตุจำเป็นที่ต้องยุติการทำหน้าที่คือเหตุสุดวิสัยแล้งมาได้ไม่อายคนเหตุสุดวิสัยอะไรอะบททุจริตเลือกตั้ง แล้วถ้าหาว่าลิซ่านี่แรงนี่แรงบนเวทีนี่ว่าแต่คนเอิญข้อโทษนะคะไม่เคยว่าใครที่แรงทั้งหมดทั้งเพศข้อเท็จจริงทั้งนั้นแต่ก็ต้องขออภัยถ้าข้อเท็จจริงมันไปโทกแทงใจดำก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าทำขึ้นมาเองเพ ฝนตกพี่น้องที่จริงมันมีเรื่องมากว่านี้แต่ว่าฝนตกอีกหนึ่งประโยคสำคัญมันมีพี่บ่าวเขาแรงถึงจากเวทีเอิญก็ว่าน้องสาวเออเพียนไม่ได้พลอย เขาเชิญไปรวมรัฐบาลเขามีหนังสือมาเชิญอย่างเป็นทางการ ไม่ได้พลอยเหมือนที่น้องว่า กะเห็นใจเพราะว่าเรื่องพลอยเนียนแรงไปเลยเดือนเมเดือนสิงหาหนูผ่านมากี่เดือนแล้วพี่น้องนับแล่เจ็ดเดือนเพิ่งได้แก้ตัวที่ผ่านมามันแก้ไม่ออก มันไม่โหลอีแก้ว่าพลือพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแลกกันมาให้เปลืองน้ำลายเหนื่อยข้างพี่น้องเรื่องนี้พิสูจน์ให้ประชาชนเป็นคนพิสูจน์ความหมายของการพลอยหรือการรวมสำหรับลิซ่าแล้วการที่คุณเข้าไปเป็นพรรครัฐบาลคุณต้องนำเจตจำนงของพรรคคุณเจตจำนงที่ประชาชนมอบให้เข้าไปผลักดันเป็นนโยบายแลมนโยบายของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรอ่านแล้วถูกหน้าพี่น้องไม่มีประโยคไหนเลยที่บอกว่าจำเป็นต้องรวมเพื่อผลประโยชน์พี่น้องประชาชนคนใต้ไม่มีขี้ยกทางเพนี้ การเป็นนักการเมืองคุณสมบัติแรกที่สำคัญที่สุด มันต้องแลงเรื่องจริงกัน ไม่ใช่ว่าลาวนิทานให้ประชาชนฟังไม่เอาพนันมันหมดยุคแล้วพี่น้องวันนี้แลงเรื่องจริงกันมั่ง แล้ววันนี้การรวมรัฐบาลขอทำเท้าสักที พี่รู้ดี ว่าพี่ชายต้นทุนสูงขนาดไหนอาจจะเป็นต้นทุนทางชีวิตการเมืองผีเลยก็ได้ในการรวมรัฐบาลวันนี้แต่ทักษิณชินวัตรชายต้นทุนที่ต่ำมากด้านเอซีใบเดียวพิมพ์สองสามข้อความเทียบเชิญแค่นี้วิ่งรวมกับเขาแล้ว นี่แหละ นี่ศักดิ์ศรีนี่รวมให้พี่น้องตัดสินเอาเองวันนี้นะคะในๆกันแรงถึงแล้วปฏิเสธไม่ได้และขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องคนคอนจริงๆพี่น้องอยู่ท่านที่ประวัติศาสตร์มันไล่ย้อนกลับ วันนี้ถ้าเลือก พรรคที่เข้าไปพลอยเป็นรัฐบาลขออนุญาตจริงๆถ้าพี่น้องเลือกท่านชินวร ก็เท่ากับว่าเข้าไปทำงานในชินวัตรเท่านั้นแหละ มันปฏิเสธความจริงไม่ได้ยุคสมัยนี้ที่ท่านเคยผ่านมามันอาจจะเป็นอดีตที่ว่านชื่นแต่ยุคสมัยนี้มันคือยุคของการแลงความจริงประชาชนตรวจสอบทั้งเม็ดได้ทั้งเพ มันมีเหตุผลไหนเลยอะที่เราต้องเล่านิทานให้ประชาชนฟังที่ลิซ่ามายืนแรงตรงนี้ก็เรื่องจริงเพความจริงเพอะไรที่โลมันก็ต้องรายงานประชาชน แล้วพี่น้องจำไว้นะคนที่คิดว่านักการเมืองมันแล่งร้อยเหมือนกันเพพอสุดท้ายแล้วทำไรไม่ได้สักสิ่งหนึ่งก็ต้องบอกว่าพี่น้องต้องให้โอกาสก่อน ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและเป็นพรรคประชาชนเราโทษถูกทำลายไม่โลกี่ครั้งแล้วพี่น้องในเวลาที่ไม่ถึงสิบปีแต่เราไม่เคยล่อมลงไปเราลุกขึ้นมาได้ทุกครั้งและชายลั่งพิงประชาชนหลักประกันเดียวที่เรามีคือสัจจะวาจาความจริงใจที่มีประชาชนเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางที่จะทำลายสัจจะวาจาทำลายหลักประกันเดียวที่มีกับประชาชนเราไม่มีเบี้ยเป็นซอบซอบพี่น้อง การกล่าวหาและใส่ลายในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายพี่น้องต้องเข้มแข็งนะคะต้องยืนยัดไว้ให้ได้พี่น้องที่นั่งตรงนี้รู้จักพรรคประชาชนดีที่สุด พี่น้องที่อยู่ตรงนี้รู้ไม่ได้ต่างกับซ้อซ้อพรรคประชาชนพอมีอะไรเรารายงานประชาชนเสมอเมื่อมีข้อความวาทกรรมที่ใส่ลายบิดเบือนช่วยกันแก้ให้ได้คนที่มันใส่ลายมันใช้ต้นทุนที่ต่ำมากพี่น้องอาศัยอย่างเดียวคือความหน้าด้านและก็ขยันแรงเนี่ย เพราะฉะนั้น เข้มแข็งไว้นะคะเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้เลือกเพื่ออนาคตเลือกเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีเลือกอย่าให้เข้าว่าว่าคนค้อนนี่เอาเบี้ยมาเซอร์ได้ พี่น้องหนึ่งเรื่องอีกสำคัญจริงๆถ้าพี่น้องเลือกตั้งเลือกผู้แทนเพราะพี่น้องรับเบี้ยเข้ามาแล้วจำเป็นที่ต้องตอบแทนเขาพี่น้องจำไว้นะพี่น้องไม่สามารถตรวจสอบการทำงานของเขาได้ค่ะเพราะอะไรเพราะเขาเสือคาดคาแล้วพันนั้นเขาเสือคาดคาแล้วเขาไม่ได้จำเป็นต้องมาแค่รายงานหรือว่าจำเป็นที่ต้องมาสะท้อนการทำงานเขาให้กับพี่น้องประชาชนเลยไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะเขาเสือคาดคาแล้ว การรับเบี้ยมาแล้วกาไม่ใช่การตอบแทนบุญคุณพี่น้องจำไว้เราไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับโจรพี่น้องไม่จำเป็น เวลาไปไหนมาไหนนี่ถ้าเขาว่าไปนครศรีธรรมราชทุกคนก็จะแลงเหมือนกันเสมอว่านครศรีธรรมราชผู้คนจริงจังและซีเรียสมากกับเรื่องการเมืองทำให้เขาเห็นสักทีว่าวันนี้นครศรีธรรมราชจำเป็นต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีคนใต้กลับคืนมาพี่น้องภารกิจการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้ไม่ใช่แค่ภารกิจของคนคอนคนฉวางคนพิปูนคนช้างกลางไม่ใช่แค่สี่อำเภอนี้แต่คือภารกิจของพี่น้องภาคใต้ทางภาค ทำให้เขาเห็นยืนยันให้ได้ว่าพี่น้องภาคใต้ไม่เอาการเมืองที่ไม่เห็นหัวประชาชน คนใต้ไม่ใช่เท้าแต่ชอบคนแรงร้อยพี่น้องเอาคนจริงกันนครศรีธรรมราชนักการเมืองร้อยมากแล้วแต่จริงไม่ไม่โล เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่เราที่ต้องเลือกคนร้อยกันจริงกันเอาจริงกันพี่น้อง ถึงเวลาแล้วนะคะลิซ่าทะเบียนบ้านอยู่พัทลุงเลือกไม่ได้เพราะฉะนั้นภารกิจครั้งนี้ที่จะส่งดร.ณัฐเข้าไปในสภาเป็นภารกิจของพี่น้องนครศรีธรรมราชทุกคนและคนพัทลุงก็ฝากความหวังไว้กันว่าคนนครศรีธรรมราชสามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีให้คนใต้ทางภาคได้ขอบคุณค่ะ